Gossip ข่าวแรกเป็นเรื่องราวของนางเอกหน้าหวานอย่างสาวแอฟทักษอรที่หลังๆมาเนี้ยห่างหายจากจอแก้วไปซะนาน ไม่รู้ว่าแอบซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วธุรกิจขายบ้านล่ะตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วทำงานเยอะแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะมีทายาทกับเขาสักทีไปถามสาวแอฟกันเลยค่ะ
เอาเป็นว่าขอไปฮันนีมูนก่อนดีไหม
อ่าแสดงว่ามีแผนใช่ป่ะครับ
ยังไม่ได้ไปเหรอคะ
ห้ามข้าม step ไม่ได้
ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เพราะว่าเรายุ่งอยู่กับโครงการบ้านแต่ว่าถ้าเสร็จตรงนี้เราก็ต้องไปแล้วค่ะ
คุยกันไหมคะว่าจะไปที่
ไปช่วงไหนที่ไหน
ช่วงไหนที่ไหนล่ะคะ ช่วงไหนคงต้องผ่านช่วง high season ของที่เขาใหญ่ไปก่อนนะคะ
ในใจเองเราเล็งไว้ที่ไหนบ้างครับพี่แอฟ
จริงๆ ได้เป็นของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่มาอยู่แล้วอะค่ะ มีที่ฝรั่งเศสตอนใต้ French Riviera โมนาโคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณแม่ให้ฮาวาย
งานในวงการจะได้เห็นไหมคะเร็วๆนี้
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ คืออาจจะยังไม่ได้รับละครแต่ว่าก็มีทั้งงานถ่ายโฆษณาแล้วก็ถ่าย magazine ก็ยังรับอยู่ค่ะ
ทำไมใจแข็งไม่รับละครสักทีล่ะครับพี่แอฟครับช่วงนี้
ก็อย่างที่บอกตอนนี้แอฟทุ่มเท100%ในโครงการบ้านคือทุ่มเทสุดๆ ดูทุกรายละเอียดทุก detail ด้วยตัวเองหมดเลยค่ะสำหรับโครงการบ้านตอนนี้ของแอฟก็บ้านตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็จะเปิดตัวอาทิตย์หน้าค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนไปเที่ยวเขาใหญ่เยอะแล้ว ตอนนี้ก็เลยได้ต้อนรับลูกค้าบ้างแล้วค่ะ